สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เบาหลายพี่น้องมาซ่าตำลาวล้อมิเตอร์บอลเนาะมาแล้วลงให้เลยไปเบิ่งนะคะผู้ใดมันตำไทยน้ำยายไผ่ในพี่น้องสามหกนะคะสามหกตำไทยตำไทยยายไผ่ฟันสามตัวเดียวมาได้บนรางแล้วก็สามหกเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดนี้นะฮะที่พาไปรวยตำลาวอีกมิเตอร์บอลเด่นแปดนะคะห้าแปดสองเนาะจ้าราคาแปดสองเนาะแคปหน้าจอชุดเต็มมันได้เลยเนาะพี่น้องไปบักอย่างเร็วจากหน้าที่กับสร้างเนาะพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งค่ะลุงนินลุงนินบอกว่าวันนี้เด่นหากับเก่าเนาะอ่าถ่ายคลิปจะให้สิบอกเลยตามเล่าเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อถ่ายคลิปจะบอกนะคะถ้าผู้ใดเบิ่งบ่ฮอดถ่ายคลิปกับผู้นั้นบ่ได้เนาะมาเบิ่งค่ะเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าเนาะอ่าศูนย์ห้าสองห้า หกห้าแปดห้าเก้าสองและเก้านะนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสุดใจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมันมีซื้อแต่จำ <laughs> จำเพิ่นได้เนาะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่า สี่แปดเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด สี่หกเจ็ด แปดเจ็ดหกเจ็ดและศูนย์เจ็ดเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตามล่าวของแอดไทยๆเนาะพี่น้องหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งเก้าสามสี่อ่าหนึ่งเก้าห้าสามเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของดังเมไซเนาะเด่นเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะเนาะสามโตสองโตเพิ่นแคปหน้าจอถ้าเบิ้ลกับแปดแปดเก้าเก้าอุ้ยเสียงบ่มีพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งค่ะแอดบักย่อมแดงเนาะอมยาเท่าใดแฮงบ่มีเสียงพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นห้านะคะเน้นหกห้าเก้าห้าสามห้าเก้าห้าสามห้าเนาะสำหรับแนวทางของมิดบอลเนาะโอ้ยอ่าแอดมะย่อมแดงนะคะอันนี้ตามเล่าไปกับแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเด่นสองกับสาม สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอเล็กสมศักดิ์พี่น้องคะเด่นห้า ห้าศูนย์ห้า ห้าสี่ศูนย์เนาะเน้นศูนย์ห้ากับสี่ศูนย์นะคะตามเล่าแอดเล็กสมศักดิ์ชุดเต็มบนแคปหน้าจอยายไพ่อ่านหลายบ่ได้พี่น้องเสียงบ่มีนะคะต้องขอโทษขออภัยหลายๆผู้ใดมันอ่าผู้ใดมันตำตำไทยน้ำยายไพ่สามหกคอมเมนต์มาฟันสามเนาะพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวยายไพ่จะทายเบิ่งว่าอ่ามาเบิ่งค่ะเด่นบนล่างหกเนาะจ้าเน้นหกสามแขนแขนยายไพ่ว่า ได้ไพ่มาบ่คือมือมือนี้เนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะอันนี้เพิ่นบอก ตามลาวเพิ่นบอกว่าหนึ่งศูนย์สามศูนย์นะคะบนสามศูนย์ข้างล่างหนึ่งศูนย์เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเจเอียงเนาะเด่นสองกับหนึ่งเนาะจ้ะหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดอ่าและกับสองแปดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเบา เรียงอีสานใต้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสามห้าสามเจ็ดสองห้าเนาะห้าสามแปดแปดอ่าสองสามแปดและสองสามห้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของยายไพ่ยายไพ่ฟันพี่น้องทางเพจติดตามได้นะคะยายไพ่ลงในสตอรี่ทางเพจเน้นสามเก้าสามหกสามห้าตำไทยมือนี้มาเบิ่งตามเล่าเด่นศูนย์กับหนึ่งนะจ๊ะห้าเก้าหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะค่ะจบไปที่ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าและศูนย์หกศูนย์หนึ่งหกเก้าสามนะคะสำหรับตำลาวยายไพ่มือนี้เนาะต่อไปเลยจ้ะเสียงบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาเบิ่งอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าและเก้าหก สองเก้าหกสามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอด ฟินิกเนาะพี่น้องเนาะเด่นหกกับเก้ามื้อนี้ตำลาวคนเด่นเก่าหลายมากหกหนึ่ง หกสาม หกแปด เก้าสาม เก้าหกและเก้าเจ็ด เก้าศูนย์หกสามเนาะเก้าศูนย์สามหก แอดแพนแพทย์นะซื้อมาจากถุง โอเคอันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนบอกว่าเด่นสามค่ะหนึ่งสองห้าพนะพี่น้องอ่าเน้นหนึ่งสามหก สามสามหกเนาะสามสี่สามหก สามห้านะจ๊ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของมื้อนี้แอดรัชนกบ่มาเด้อพี่น้องตามเล่าเพิ่นตามไทยเพิ่นบ่เข้าเพิ่นอาจจะหยุดเนาะอ่ามังกรไม่ไล่บอกว่าเก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าสอง สามเจ็ด เก้าเจ็ด สามเจ็ดและเก้าสองนะคะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่นของไผเนาะพี่น้องจื้อบ่ได้เนาะเด่นเก้าเนาะค่ะเนาะ เก้าสอง สี่เก้าสอง ห้าเก้าสอง หกเก้าสองข้างล่างเด่นหกเนาะค่ะพี่น้องหกสอง หกสามและหกสี่เนาะค่ะโอ้ยอ่านบ่ได้พี่น้องแคปหน้าจอได้เลยนะคะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเลนโบเนาะศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสี่และสองห้าพี่น้องคะแคปหน้าจออย่าให้เสียงบ่มีเนาะค่ะ อันนี้สูตรนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าศูนย์ แปดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดบังคับหน่อยเด่นสามเน้นสามเก้าหนึ่งสามห้าเก้าพนะ อ่า ตามเล่าเนาะหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง แอดซูเปอร์แมน อันนี้แอดนายนะแอดนายบอกว่าเด่นสามจบบ่ซั่นพี่น้องค่ะเพิ่นว่าแคปหน้าจออย่าไปอ่านบ่ได้เดี๋ยวพี่น้องเด้อเสียงบ่มีนะคะแคปหน้าจอได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นสามตัวหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งสองศูนย์ห้าเอ้ยฟันศูนย์ห้าเลยพี่น้องคันเพิ่นมักหาเนาะอย่าไพ่มักศูนย์นะ แอดเอ่อแอดไตฟ้าเนาะเพิ่นบอกว่าสามหก สามเจ็ด สามแปด ศูนย์หนึ่งและหนึ่งเก้าเด่นสามกับหนึ่งเนาะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ยายไพ่บริอ่านให้เด้อแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง แนวทางของแอดเก่าเงินเก่าทองเด่นหนึ่งกับสองฟันหนึ่งเนาะ เน้นแปดหนึ่งหนึ่งแปดสองแปดแปดสองเนาะพี่น้องเนาะ เบิดตอนนี้แล้วพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้ะ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย ยายไพลืม เลขตำลาวยายไพแปดแปดสามและสามสี่แปดแปดสามและสามสี่จบข่าวฟังให้จบเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้ะ